สบายดีสบายดีคือเก่า พบกันคือเก่ากับซ่องบ่าวขวัญบ้านนาเด้อปะลุงเด้อ มาเบิ่งน้องมวยเพิ่นป๊าดจะมาตำไวแท้
สวัสดีป่าลุง
มื้อนี้เพิ่นมาตำถั่วให้ พ่อกับแม่น้องชายกิน เพราะพ่อกับแม่เพิ่นยากเนาะน้องมวย
แม่นตำกินนำกันนี่แหละลุงเอ้ย
ตำกินนำกันนั่นแหละ โซซิมือตำหมักถั่วปะลุงเอ้ย ปลาแดกกับปลาแดกบ้านเฮาหรือว่าปลาร้าบ้านเฮาหั่นแหละ
เมิดจักหน่อยป่ะลุงเอ้ย มันจะเมิด ใส่มะกอกป่ะลุง
ใส่มะกอกอุ้ยเหี่ยก่อน ใส่มะกอกเข้าไป มะกอกปะลุงมะกอกบ้านเฮาโอ้ยคันแม่นไปคั้น
ใส่สองหน่วยบ่
กับ แม่น เฮาคั้นกินกับอันปลาหรือว่ากุ้งโอ้ยแซ่บก้อย
ก้อยกุ้ง
เนาะน้องมวยเนาะ คือสิเข้ากันดีปะลุงเอ้ย ซีมเบิ่งปะลุงบาดนี้ ไปได้น้องมวย
เผ็ด ตื่มปลาแดกอีก
ปลาแดกยังบ่ปุกบ่พอปะลุง ใส่เข้าไปอีก ปลาร้ากับปลาร้าบ้านเฮาแซ่บ
เน้นเน้นปลาแดก
บ่แม่นปลาร้าปรุงนะปะลุงเอ้ย ตำบักถั่วกินกับผักขะแยงโอ้ยบ้านเฮาแซ่บหลาย
เออบ่มีปลาขะแยงนะ
บ่มีบ่
บ่ ชิมเฉยๆ ทอด
กำลังตักปะลุง ตำบักถั่วบ้านเฮา ฝีมือน้องมวยคือสิแซ่บขนาด
สุดยอด
เรื่องความเข้มว่าแหม
เลือกสิว่า
มีหยังแหน่น้องมวย
ใจยานี่สิเป็น
อันนี้คือ
อิหยังก็ล้วนสิ
ลวน เนื้อแล้วก็ ปิ้งเป็ดตำบักถั่วปะลุง
ตรงไม้นี่พาเหตุ
ไว้หัน
ไปเขาดังไปอ้อมอยู่ตลาด
เบิ่ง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 อีไป
เงื่องเอาแถว
ไปให้แม่ อีไปให้อีแม่เบิ่งไอ้โบ้
มากินข้าวมา
มาเข้ามาไหม
ไปเขากินข้าวมามา
ผู้อยู่จำแต่บ้านนี่ผู้อยู่นอกก็ได้นั่งบ่แม่นศาสตร์ เข้ามาเข้ามาแม่
เออสุดยอดเลยตำมักถั่ว
โอ้เอาสบายดีพี่น้อง
<laughs> ตำมักถั่วบ้านเฮาได้นี่
เออพวกที่เขาก็เขา
อุ้ยแค่แม่นใส่ผักขะแยงเอา
เออพี่น้อง
กินกับผักขะแยง
เออแม่แล้วผักขะแยงเอามานั่นบ่มีบ่
โอ้ยขากกระดอกกินกับผักขะแยงนี่
มาในนะผักขะแยง
อืม
ตำถั่วบ้านเฮาตำอยู่บ้านอื่นเพื่อมาหอดไข่เครื่องพี่น้องเลย
มาแม่ปุ้ย
มาแม่มา
เข้ามาเข้ามาแม่
มา
มาครับมากินน้ำกันมามามา
โอ้ยกินน้ำกัน
กินแล้วก็กินอีก
มากินข้าวน้ำกัน
ไปพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
ข้าวน้ำกันเด้อ ใคร
กินเลยกินเลยเฮากินเลยพี่
มานะแม่ห่วย
โอ้ยกินแล้วก็เขามาผู้ขาเลยกินข้าวกับไป กินข้าวกับปิ่งกบ กินแล้วก็มา
อุ้ยมาแม่
กินกระเท่าอัน ซาซ่าก็ไปหา
อันนี้เราจะเข้าใจเก่งใหม่กันบ่
พี่น้าบอกว่าตีนอยู่มาทางหัวของเจ้า
ไปแล้วนอนแน่ไปกวนเราเดินเด้อเราห้าเด้อ เราหักพอแน่
เสียงเขียนนาวเด้
แกเข็มบังนาวบ่
นาวโม
อืม มาอะไรปะลุงผักขะแยง
ขะแยงพี่น้องเอ้ย คุยกับนี่แหละ
เอามาจากทงไห่ทงหน้าเลย เห็นหอดต่อเพื่องปะลุง มาจากสดๆวิตามินดี
มาพี่น้องมา
เฮามาแรกๆน้องมวยเพิ่นบ่กล้ากินเพิ่นว่ามันไผสิเคยกินกับผักขะแยงเพิ่นว่า มาปีแรก
โอ้แนวมัน
มาแล้วของอ่ะ
มีผู้หาหอยเดือ
อยากกินหอยเดือยอีกแล้วบ่
ก่อยแซ่บ
ไปยาไป
ชุ่มนี้ได้ไปหาเหมือนนะ ไม่ใช่หน่อยได้เศร้าบักเจนที่บ่ได้เศร้า
อืม
เอาไปส่งไป
ให้พอขี่รถไปส่ง
เขาบอกมาขาย
เอาห้องไป
ที่มันหกสิบพันเกือบจะพอร้อยหน่วยเปิดพ่อไปแล้ว
เอาไปถามดวงไปสะก่อนเขาบอกไป
กินอยู่ก็ได้มื้อ
ยังมีคนเผาบ่ได้ คนยังทันได้ไปมันทันมีคนเข่า มันทันระบาย
เดี๋ยวพี่บอกนี่บ่ให้มาจากไหนที่ไหนเนาะ หมื่นหนึ่ง
มันแล้วแต่รู้ บอกก็บ่ฟัง
ได้เท่าไหร่
มันยานั่นบ่ได้เงินเดือน
ไฟกับพันกีบมากับพันกีบ
มันหาซื้อไปนัวกินยังบ่มี
ครับ
มือหนึ่งกับพุ่นแล้ว เออนะ
จักยามใดเนาะ
อืม
เนาะเนาะ
ลูกดื้อ
บัดมาแต่โรงเรียน
ขายหน้าพ่อแม่แนวมันแหละ
ตอนแรง
ผู้เดียว
ตอนที่กินข้าวแรงคุณ ไอเดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว เอามาบอกคิดหอดก็มาว่าไว้ดีว่าดีๆ เอาบอกคิดหอดก่อน ไปเห็นงานมันแหละไปเห็นดีอ่ะ
วันเลยบ่เห็นกิน
ของเขามาทันการถ่ายคลิปแล้วอ่ะ
กินอะไร กินอยู่เพื่อนนั่น อันนะพู
จะกินนี่ค่ะ
กินตำบักหุ่ง
เพื่อนหน้า
อืม
ไปไปไปซุกซุก
ไปขอไปส่งไป
ไปไปส่งสิบ่ค่ะ
อันนั้นนะเขาก็บ่ได้กิน
บ่
กินอยู่กินน้ำ
มันสิอย่างยังดอกอันนี้พอขี่รถไปส่งก็บอกพ่อผมก็มองขี่นั่นเด้อ
ต้มน้ำ สบาย
โอ้ยอยากไปไหนล่ะ
มันว่าเอาก็แล้ว
แม่นี่เพิ่นก็มา จ่อเบิ่งน้องชายบ่นี่
อืม
มาจ่อเบิ่งน้องชายว่าซั่น
เกิบเด้เกิบอยู่ในขางตู้เย็นน่ะเด้อแม่เห็ดแต่แล้วเด้อ
มาจอบเบิ่งหลานกับลูกมาแหละ
<laughs> ไปได้ลูกชายเจ้า
ใช่นะ
เออเดซ่า
อันนั้นอยู่ได้มันจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำหมู่
เออบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าเดี๋ยวนี้
บ่ใครแล้วว่าใครแน่
เออได้ยินไผว่าเว้ามื้อนะ ว่าเพิ่นก็จักซักว่าซั่น บ่มีแต่ว่าเนาะ
บ่ได้ซักจักเทื่อ
มองบ่ได้สามเทื่อ
ซึมเศร้า
ไผว่าเว้า
มันเป็นหมอจะ กินดุกินลิง
เออ
ซึมเศร้า
เฮาได้ยินนั่น คนรุ่นเดียวกับเพิ่นน่ะล่ะเรียนห้องเดียวกันนั่นแหละเว้า เฮามามื้อนะ
อือบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้ซักจักเทื่อ
แนวได้ยินแต่ข่าวลือเนาะ
อืม เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะแม่งอมๆแม่มๆนั่นแล
เอ้อ
ว
อืม
พอส่ำนั่นล่ะ
แต่ก่อนถือกันเท่าใดกับเฮาไปไสก็ไปนำกัน เพิ่นเป็นหัวหน้า
เขาเรียนมาอันจบเรียนแล้วก็โจ้สิว่า
แม่นแม่น
บนยังอีกสองมือออกมา
แต่ข้าวตะกี้ไปเตะบานนำกัน
ต้องเบิ่ง
ซ้อนกันไปเตะอยู่บันดงพู้น
แรงตรวจ
คนตรวจมันแรงตรวจ
อืม
คนตรวจออกก็ไม่ได้ออกเลย
มันบ่มีหยังก็ได้ออก
อืม
อืม
น้องสาวเพิ่นสิออกแล้วบ่
ทางเบิ่งผลตรวจ
เอา
ผลตรวจมื้อนี้บ่
แล้ว
มื้อแลงปะลุงเอ้ย น้องสาวก็รอผลตรวจอยู่
แม่เราตรวจสองมือก็รู้จักผล
ตรวจว่าผลมันสิออกมาเป็นแนวใดเนาะไปกักตัว
ตรวจสองเทื่อแล้วเทื่อที่สาม
ถ้าเป็นบวก อืมเทื่อที่สามถ้าเป็นบวกก็ได้อยู่ต่อถ้าว่า
อืม
เป็นลบก็ได้กลับมาบ้านปะลุง
นั่นล่ะ
แต่ว่าบ่มีอิหยังก็ได้กลับมาตามสบาย
บ่ว่าว่าคน
เพิ่นว่าได้เห็นภาพอ้ายในโทรศัพท์ ไห้ว่าซั่น
ไปนอน
โอ๊บ ไปๆมาๆก็ยากปะลุงเอ้ยซุมื้อนี้
ตัวป่า
ไปไสมาไสก็ยาก แม่นคาแต่โควิดไปไสมาไสก็
ลูกเขา
อีกหน่อยเฮาก็มาฮอดดอนตาลน่ะมันบ่ได้มาเขาก็ลบเขาอะ
เออ มาฮอดดอน
ว่ามา
มาฮอด อันดอนตาลแล้วก็กลับคืน
ครับว่าพวกแนวว่าสิมาอันสิเมื่อไหวมาเพราะว่าก็โตลบ
อืม
มาอยู่เฮิงผัดลูกเขาโรงเรียน
เขาก็บ่แม่นอ่านเขาก็บ่อ่านว่าสิมาเฮิงปานนั้นเนาะ
ดอนตาลก็ใกล้แล้วนี่
อืม
มาช่วงนี้ไข่ดอกคนมาหลาย
ถาม
คนเบิดเลยเนาะ ฮะอืม
อยากมาส่องเบิ่งน้องอะแหละอยากมาคงบ่เห็นกันปีหนึ่งสองปีเลยเนาะ <laughs> ก็แต่โควิดบ่มา
ไผก็ยากเนาะ
อืม
โอ้
พอแล้วว่าอ้าวเพิ่นว่า
กินยามใดก็บ่แซ่บบ่
พอนี่ก็สมมาพาควรแล้วปะลุงก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละจะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย
ร่วมผ่านไว้
น้องมวยเฮ็ดกินนี่สงสัยอ้าวเพิ่นว่าเค็มเพิ่นสิว่าแหละในใจนี่หากิน
บ่ได้เข้ม
กินไปซื่อๆ <laughs> จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี